สวัสดีจ้าทุกๆคนคลิปนี้นะคะก็คงอยู่ที่ประเทศไต้หวันเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเอาใจสาวๆที่อยากมีคู่นะคะแล้วก็อยากมีชีวิตที่หอมหวานอบอวลไปด้วยความรักนะคะ ฟังแค่นี้ก็เริ่มจะน่าสนใจทำให้สาวๆหัวใจเปลี่ยวเหงาเริ่มคิดอืมมันจะจริงเหรออะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่ามาขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนะคะ เราจะพาสาวๆทั้งไม่สาวด้วยนะคะ ไปไหว้ขอพรจากเทพเฒ่าจันทราที่วัดหลงซานประเทศไต้หวันกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะ เราก็จะขอแวะทานอาหารที่ชั้นใต้ดินก่อนที่จะเดินทางเอ่อด้วยรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที กันนะคะ ก็เอ่ออาหารที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอาหารเจนะคะ ซึ่งเราก็เอ่อไม่แน่ใจว่าจะรสชาติเหมือนอาหารบ้านเราหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูนะคะ แต่ว่าดูจากหน้าตาเราก็ว่าใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวก็เอ่อตอนนี้ขออนุญาตทานก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะพา เดินทางไปไหว้เทพจันทรากันค่ะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาสาวๆไปนั่งรถไฟใต้ดินสายสีน้ำเงินนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่วัดนะคะ แค่พริบตาเดียวนะคะ เราก็มายืนอยู่ตรงหน้าวัดแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งวัดที่นี่นะคะ เดินทางมาง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากที่นั่งรถไฟใต้ดินสายสีน้ำเงินมาแล้วนะคะ เราก็จะหาทางออกที่ทางออกที่หนึ่งค่ะ พอออกจากตรงนั้นมานะคะ เราก็จะเจอซุ้มประตูทางเข้าวัดเลยค่ะ เดินตรงไปอีกประมาณสองร้อยเมตร ก็จะเห็นลานวัดอยู่ข้างหน้านะคะ มีน้ำพุอยู่ที่หน้าวัดด้วยสวยงาม แล้วก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าไปในวัดกันนะคะ เอ่อ วัดที่นี่นะคะ เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ โดยเชื่อว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ขอพรสิ่งใดก็จะสมปรารถนานะคะ โดยเฉพาะพิธีผูกด้ายแดงกับเทพเฒ่าจันทรานะคะ ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้สมหวังเรื่องความรักนะคะ สำหรับวัดหลงซานนะคะ เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของไทเปนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ เอ่อ ในแถบ ย่านเมืองเก่านะคะ มีอายุเกือบ สามร้อย ปีนะคะ มีรูปแบบทางด้านสถาปัตยกรรมคล้ายกับวัดพุทธของจีนนะคะ แต่ว่าก็มีลูกผสมของความเป็นไต้หวันเข้าไปด้วยนะคะ จนบางคนเรียกกันว่าเป็นวัดสไตล์ไต้หวันนะคะ นี่คือภาพภายในบริเวณวัดนะคะ วัดที่นี่นะคะ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ที่นี่จะถูกทำลายลงมากมายหลายครั้งนะคะ แต่ว่าทุกๆครั้งที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ก็มักจะยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามกว่าเดิมเสมอนะคะ ภายในวัดก็จะมีจุดเด่นแล้วก็รายละเอียดที่น่าสนใจหลายอย่างค่ะ แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เด่นจนใครๆต้องแวะมาถ่ายรูปนะคะ นั่นก็คือกระถางธูปที่ลานวัดใบหนึ่งนะคะ จะมีการแกะสลัก รูปปั้น คนสไตล์ยุโรปสองคนนะคะ สีทองเงางามอยู่บนกระถางนะคะ ซึ่งมันก็ขัดกับสถาปัตยกรรม ทุกๆอย่างภายในวัดค่ะ ทำให้เอ่อตรงนี้นะคะ ทุกๆคนก็จะมาถ่ายรูปกลายเป็นกิมมิคเล็กๆของวัดไปในที่สุดค่ะ ทีนี้เราก็จะเดินเข้าไปด้านในอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปไหว้สักการะบูชา เอ่อ องค์เทพเจ้าต่างๆนะคะ ก็ที่จำได้ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เจ้าแม่ทับทิม แล้วก็เทพเจ้ากวนอู รวมทั้งจุดไฮไลท์ของคนโสดในวันนี้ก็คือเทพเจ้าเฒ่าจันทรานั่นเองค่ะ การขอพรจากเฒ่าจันทรานะคะ เราจะต้องโยนไม้ให้เป็นคว่ำหงายติดกันสามครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปหยิบด้ายแดงแล้วก็นำไปวนที่กระถางธูปสามรอบค่ะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ การที่เราจะขอพรจากท่านนะคะ เราจะต้องระบุให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราชื่ออะไรนะคะ วันเดือนปีเกิดก็ต้องแม่นยำค่ะ แล้วก็อาศัยอยู่ที่ไหน แล้วก็ประเทศอะไรนะคะ แล้วนี่ก็คือการไหว้ขอพรเทพเจ้าที่วัดหลงซานแห่งกรุงไทเป ประเทศไต้หวันนะคะ นับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่ใครไปทัวร์ไต้หวันนะคะ จะต้องไม่พลาดเลยทีเดียวค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เก็บภาพแล้วก็บรรยากาศในตอนพลบค่ำภายในบริเวณวัดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็จะแตกต่างจากช่วงกลางวัน สวยงามแล้วก็น่าประทับใจจริงๆค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับกันแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่มาแล้วอยากไปเดินเล่นตลาดกลางคืนเม่งเจียไนท์มาร์เก็ตนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากวัดหลงซานนะคะ เพียงแค่ออกจากประตูวัดนะคะ แล้วก็เดินเลี้ยวมาทางขวามือ เดินตามแนวกำแพงวัดมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงหัวมุมกำแพง จากนั้นก็ให้เดินข้ามทางม้าลายไปยังฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเจอกับตลาดเม่งเจียไนท์มาร์เก็ตค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบผลงานของเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าหากว่ามีข้อความอะไรที่จะแนะนำเราก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ